ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม และยังมีบริการกด game pass และผลใน Blox Fruits อีกด้วย และยังมีบริการรับกดเพชรอีกด้วยนะ สนใจลิงก์ติดต่ออยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม อ่ะก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมด้วยเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับอยู่ใน map กาวพีชนะครับผมทุกคนก็มาอยู่กันใน map กาวกาวอีกแล้วนะครับทุกคนตอนนี้นะครับก็ได้ทำการอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับสำหรับ map กาวพีชนะทุกคนนะโอ้โหรอแบบว่าไวมากๆทุกคนตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์จันทร์เวลาประมาณนี้ใช่ไหมเขาอัพเข้ามาวันพฤหัสเวลาประมาณตีสองนะถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะใช่ว่าตีสองหรือหกโมงวะน่าจะตีสองครับทุกคนโอเคก็เรามาดูกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็มีดาบ Saber เข้ามานะทุกคนมีผลระเบิดนะมีปรับขาดำใหม่เพิ่ม skill T ของผลโมจินะครับทุกคนก็มีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอัปเดตนี้เนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยดีกว่าทุกคนอย่างแรกนะทุกคนที่ผมจะพาไปนะก็คือนะผมพาไปซื้อเออเจ้าดาบนะครับดาบของแชงคูนะทุกคนเผื่อใครแบบว่าอยากจะได้เนาะผมนะครับเดี๋ยวพาไปซื้อเลยทุกคนให้เรามาที่เกาะนี่ครับเกาะสลามครับทุกคนโอเคก็ขับเรือไปนะทุกคนที่เกาะสลามนะครับนี่ขับไปเลยนะครับผมนี่ก็ใครมีเรือแรงๆก็จะมาถึงไวหน่อยอะครับแต่ใครที่เกิดก่อนนี้แล้วก็เฟี้ยวนะเฟี้ยวเฟี้ยวโอเคทุกคนมาเนี่ยทุกคนพอมาถึงนะครับนี่มาตรงนี้เลยโดดมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ามาตรงนี้นะครับผมโอเคเอ้ยติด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 โอเคครับผมอ่าวิ่งมาตรงนี้นะวิ่งมาวิ่งมาทุกคนนี่ครับแล้วมันก็จะมีดาบปักอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับนี่เห็นไหมทุกคนดาบปักนะครับผมเห็นไหมเห็นไหมเออนี่ทุกคนครับให้เรากดเลยปุ๊บนะครับราคานะผมอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะทุกคนเลเวลเราต้องพันสองร้อยห้าสิบขึ้นไปถึงใช้ได้เนาะตอนนี้ผมมีเงินอยู่นะครับผมร้อยห้าสิบล้านเป๊ะปุ๊บซื้อเลยนี่ทุกคนครับผมได้ดาบ Saber มาแล้วยาฮูดูดิทุกคนได้ดาบ Saber มาแล้วผมเงินผมหายหมดเลยครับผมเออเงินผมเหลือเนี่ยเหลืออยู่แปดหมื่นสามนะครับโอ้ my god นะครับเออเงินผมเหลือโอ้โหลดทวบเลยนะผมเงินผมอะนี่ครับผมทุกคนโอเคนี่หูโคตรเท่นี่ครับดูลักษณะดาบฮันนอโคตรเท่ทุกคนดูดิเฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัดนะครับอืมเฟี้ยวจัดเลยทุกคนนี่เป็นไงโอ้โหโคตรเท่นะครับโอเคมาทุกคนเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมมาโอเคทุกคนมาก็มาเริ่มกัน skill E ปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ยเยเคโคตรเท่ทุกคนเฮ้ย skill E โคตรเท่นะครับ skill E เอาใหม่ดิมันมันเป็นไงวะ skill E รอมัน delay แป๊บนึงเออฟึบจิ้มดาบลงพื้นแล้วก็อย่างนี้ครับผมอ๋อเฟี้ยวเฟี้ยวต่อไป skill R ครับผม skill R ปึ๊บอุ้ยเฮ้ยทุกคนหัวงี้โอ้ my god เป็นตัวเป็นวงกว้างหรือเปล่าวงกว้างหรือเปล่าครับเดี๋ยวลองดูใหม่ E ก่อนปึ๊บปักดาบอ๋อนี้เป็นวงแค่นี้เนาะตัว R ปึ๊บอุ้ยวงกว้างแบบนี้เลยโคตรเท่ทุกคนโอ้ my god เท่จัดจัดนะเท่จัดจัดนะครับเท่จัดจัดโอ้โหอือหือโอ้โหเท่เท่เท่ทุกคนฟรึบโอ้โหดูดิมันมันมันเท่มากเลยนะครับผมเอ้ย skill ตัว T มีไหมตัว T ไม่มีตัว F ตัว F ไม่มีครับผมหมดแล้วนะครับทุกคน โดนฮากิราชาแม็กกิ้งเป็นบอลเลย มีตัว E นะทุกคน เออตัว E กับตัว R นะผม เออ skill ค่อนข้างเท่มากเลยนะ กระจายอย่างนี้เลยครับผม กระจายวงกว้างเย็ดเข้ทุกคนเออผมอยากรู้ว่าดาบนี้จะแรงหรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยไปลองนะโอเคทุกคนแล้วก็มี skill T ของผลโมจินะครับ ผมมีผลโมจิพอดีเลยทุกคนกดตัว R ครับ เอ้ยกดตัว T นะ มันเนี่ยโมจิจะตกมาอย่างนี้ครับผม อ่าตกเป็นน้ำโมจิอย่างนี้ทุกคนอึ๊บเห็นไหมโดนมันก็จะหยุดอย่างนี้ นี่หยุดแล้วก็ตีทำ damage ด้วยทุกคนครับ เออแต่ว่ามันไม่ค่อยแรงมากอะผมว่านะครับ นี่ เห็นไหมมันจะเป็นโมจิเหนียวๆครับผม เนี่ยใครเดินไปมันก็จะติดอย่างนี้ครับ แต่มันก็ไม่รู้ตายป่ะน่าจะตายเลยดิ เฮ้ยตายเลยทุกคนตายเลยนะผม damage ค่อนข้างที่จะแรงเนาะ เดี๋ยวเราไปรอกับอาบอสเกาะท้องฟ้านะทุกคนเนาะ อืมผมว่าน่าจะใช้ได้นะครับผม เอ้ยแต่ดาบ Saber นี่ผมว่าตีแซนสบายเลยนะเว้ยทุกคน คือแม่งแบบว่ากระจายวงกว้างนะครับ อืมค่อนข้างที่จะเท่เลย โอเค ขึ้นมา โอเคครับ โดดขึ้นไปเลยครับ รออะไรอ่ะ โดดขึ้นไปเลย นี่ครับ ดึงดึงขึ้นไปครับทุกคน โอเค ปึ๊บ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 โอเคครับผมทุกคนขึ้นมาแล้วนะผมเดี๋ยวเราลองใช้ skill T โมจิก่อนนะทุกคนว่าจะแรงไหมครับ โอเคครับผม ตัว T นะครับ ตกลงมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บโดนไหมโดนอยู่นะทุกคน แต่ว่าถ้ารอกับพวกบอสตัวนี้ก็ไม่ค่อยแรงนะทุกคนลองมา Saber ตีปึ๊บ เฮ้ย Saber ถามว่าแรงไหมนะครับ มุมมองผมนะ ก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้เนาะปึ๊บ แต่มันก็ไม่แรงมากทุกคน ไม่แรงเท่าเคียวนะใครจะซื้อคิดดีๆนะครับ ฟันก็ค่อนข้างที่จะช้านะครับผม มันแค่ skill ไปวงกว้าง ตีแปดหมื่นหนึ่งครับ อันนี้ล่ะ เคียวเจ็ดหมื่นแปดแต่ว่าเคียว เอ้ย แต่เคียวตีไวกว่าแล้วผม เห็นไหมเคียวจะตีไวกว่า แต่ Saber ก็แรงกว่า เออ Saber แรงกว่าครับ แต่ว่ามันตีช้านะครับผม นี่อันนี้แสนห้า skill T แสนห้านะครับ อุ้ยโคตรแรง อัพดาบเต็มนะทุกคน ตัว T เอ้ยตัว R ปึ๊บปึ๊บแสนสองครับผม ประมาณนี้แสนห้ากับแสนสองนะ เออ นี่ครับ ประมาณนี้ทุกคน มันแรงจริงนะครับผม แต่ว่า skill มันก็เป็นวงกว้างนะ แล้วก็ตีช้านะทุกคน มันตีช้าเนาะ อืม แต่ผม เดี๋ยวผมลองดูขอดูเคียวนะว่า damage เท่าไหร่เนาะ ตัว E ปึ๊บปึ๊บ damage แสนเก้าเองทุกคน เออ Saber แรงกว่านะทุกคน แรงกว่านะครับ แต่ผมว่าเคียวมันมีความโกงที่มันหมุนนะครับ แล้วมาทำ damage รัวๆเนาะ อืม ซึ่งตรงนี้ Saber จะสู้ไม่ได้ทุกคน โอเคทุกคน เดี๋ยวเราก็ลองไปสุ่มนะครับ เอ้ย สุ่มไม่ได้ทุกคน ตอนแรกว่าผมว่าจะสุ่มหาผลระเบิด ลืมว่าเงินมีอยู่แค่นี้นะทุกคน <laughs> ลืมว่าเงินมีแค่นี้นะทุกคน โอ้ สุ่มไม่ได้เลยทุกคนครับ ผลระเบิดเนี่ยทุกคน เดี๋ยวผมก็ขอเอาไปรีวิว อี พี หน้าแล้วกันนะครับผม ก็วันนี้ก็มีประมาณนี้ทุกคนนะ ในการอ่าอัปเดตครั้งนี้ทุกคน โอเค ถ้าใครชอบฝากกดไลค์แชร์ subscribe ผมด้วย ใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะทุกคนนะครับ เออ ก็เจอกันนะครับ คลิปหน้า ขอดูแบ็คเล็กหน่อย skill ใหม่ ฟึบ ปึ๊บ เยส เยส นี่ประมาณนี้ทุกคน เออ นี่ทุกคน ประมาณนี้ครับผม หมดและ ไป และเจอกันครับผม บ๊ายบาย เฮ้ย